Hi guys! Welcome to Bible VOCAB.
Welcome to วันนี้เราจะมีนำเสนอคำว่าอะไรบ้างคะพี่นา
วันนี้เราจะมานำเสนอคำว่า promise.
Promise P R O
M I S E.
Promise.
One more time, promise.
What does this mean? หมายความว่าอะไรคะ
หมายความว่าการสัญญา การให้คำมั่นสัญญา การตกปากรับคำหรือว่าการปฏิญาณนั่นเองค่ะ เหมือนอย่างที่พระเจ้านะคะ ได้ทรงสัญญากับอับราฮัมหรือว่า
Promise.
กับอับราฮัมนะคะ ว่าพระเจ้าเนี่ยจะทรงอวยพรอับราฮัม แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่นะคะ พระเจ้าก็ยังทรงรักษาคำสัญญานั้นค่ะ
และสำหรับช่วง BIBLE VOCAB ก็มีเพียงเท่านี้
And that is all for today. แล้วเจอกันในช่วง
หนีโควิดพิชิตรางวัล Goodbye.
พิชิตรางวัล